จัดบ้านอย่างไรให้เหมาะสมกับผู้สูงอายุ ประเทศไทยได้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแต่ปี 2564 ที่กำลังจะก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ สังคมที่กำลังจะเปลี่ยนไป ความใส่ใจที่ต้องเพิ่มมากขึ้น เพื่อให้ผู้สูงอายุภายในครอบครัวใช้บั้นปลายในชีวิตหลังเกษียณได้อย่างปลอดภัย สะดวกสบายและมีความสุข การจัดการบ้านให้เหมาะสมกับผู้สูงอายุจึงเป็นอีกสาระสำคัญที่ทุกบ้านควรให้ความสำคัญค่ะ และควรเร่งดำเนินการ วันนี้เราจึงนำวิธีการจัดบ้านสำหรับผู้สูงอายุมาฝากไว้เป็นไอเดีย จัดอย่างไรให้เหมาะสมและสามารถใช้งานในพื้นที่ภายในบ้านให้เกิดประโยชน์สูงสุด บนพื้นฐานของความปลอดภัย วิธีจัดและตกแต่งสภาพแวดล้อมของที่อยู่ให้เหมาะสมกับผู้สูงอายุ ไม่จำเป็นต้องสร้างบ้านใหม่ หรือรีโนเวทบ้านให้ต่างไปจากเดิมนะคะ เพราะการทำเช่นนี้จะมาพร้อมกับการลงทุนที่ใช้เงินค่อนข้างมาก ซึ่งไม่ใช่ทุกบ้านที่จะมีกำลังทรัพย์มากพอ และยิ่งในเศรษฐกิจที่ชะลอตัวอย่างในปัจจุบันแล้ว ยิ่งทำให้การทำบ้านใหม่มีเงื่อนไขเพิ่มขึ้นมากไปอีก ซึ่งวิธีที่เราจะมาส่งต่อในวันนี้นั้น ไม่ว่าใครก็สามารถปรับปรุงบ้านสำหรับผู้สูงอายุได้ค่ะ ให้ท่านได้สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างสะดวกสบาย และปลอดภัย ภายในบ้านอันเป็นที่รักที่รายล้อมด้วยลูกหลาน สร้างทั้งความอบอุ่นและมีความสุข ข้อแรกค่ะ เพิ่มแสงสว่าง ผู้สูงอายุจะมีอาการประสาทตาและดวงตาที่เริ่มเสื่อมสมรรถภาพ ความสามารถในการมองเห็นที่ด้อยลง ดังนั้นภายในบริเวณบ้าน ควรต้องเพิ่มแสงสว่าง ในบริเวณที่ผู้สูงอายุอาศัยอยู่เป็นประจำ รวมถึงบริเวณที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ อาทิบันได ห้องน้ำ ประตู ระเบียงทางเดิน โดยแสงสว่างที่เพิ่มนั้นต้องเพิ่มอย่างเหมาะสมไม่สว่างจ้าจนเกินไปด้วยนะคะ เพราะจะทำให้สายตาของผู้สูงอายุพร่ามัว ประสาทตาแย่ลงกว่าเดิม ที่สำคัญเมื่อเพิ่มแสงสว่างให้เพียงพออย่างเหมาะสมแล้ว ต้องไม่ลืมที่จะย้ายตำแหน่งสวิตช์ไปในตำแหน่งที่ผู้สูงอายุสามารถเปิดและปิดได้สะดวกด้วยค่ะข้อ 2 พื้นธรรมดาไม่ขัดมัน ควรเลือกปูพื้นบ้านด้วยวัสดุที่เรียบไม่ลื่นหรือขรุขระ รวมถึงไม่ขัดมันเพื่อลดความเสี่ยงในการสะดุดหรือลื่นล้มในผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นอุบัติเหตุอันดับหนึ่งที่มักเกิดในผู้สูงอายุของไทยค่ะ ข้อ 3 ปรับปรุงห้องน้ำ ให้กั้นห้องเปียกกับห้องแห้งแยกจากกัน เพื่อป้องกันปัญหาการลื่นล้มรวมถึงเลือกใช้วัสดุที่ไม่มันเงา มีพื้นห้องน้ำที่ราบเรียบ โถส้วมควรเปลี่ยนแบบชักโครก พร้อมติดตั้งอุปกรณ์สำหรับพยุงตัว เวลาลุกจากชักโครก เพิ่มสัญญาณเตือนภัยฉุกเฉิน เพื่อขอความช่วยเหลือภายในห้องน้ำ สำหรับกรณีเกิดอุบัติเหตุ หรือเหตุการณ์ไม่คาดคิด 4. ติดตั้งราวบันได หากบันไดเดิมของบ้านเป็นราวโล่งๆ ไม่มีราวบันไดเพื่อจับ ควรติดตั้งเพื่อความปลอดภัยระหว่างการใช้งานโดยบันไดในทุกๆขั้นต้องมีความสูงและความยาวเดียวกัน สีไม่จัดจ้าน เรียบง่าย และไม่ควรปูพรมค่ะ เพราะพรมจะทำให้ผู้ใช้งานสะดุดหรือว่าลื่นล้มได้นั่นเอง 5. ห้องนอนที่อากาศถ่ายเทสะดวก ห้องนอนเป็นอีกห้องที่มีความสำคัญอยู่ไม่น้อยทีเดียว ห้องที่เจ้าของห้องต้องใช้อยู่ตลอดเวลาและนานที่สุดในแต่ละวัน จึงจำเป็นต้องจัดให้มีอากาศที่ถ่ายเทสะดวก ไม่รกรุงรัง มีแสงสว่างที่เพียงพอ และควรติดตั้งราวจับสำหรับพยุงขณะลุกออกจากเตียง สิ่งเหล่านี้จะช่วยลดอุบัติเหตุได้มากขึ้นเป็นกองเลยทีเดียวค่ะ นอกเหนือจากการจัดห้องเพื่อสร้างความปลอดภัยแล้ว ห้องนอนของผู้สูงอายุต้องมีความสะดวกสบาย เริ่มต้นจากจัดให้ห้องนอนอยู่ในชั้นที่ 1 เพื่ออำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันภายในบ้าน ลดปัญหาอุบัติเหตุ เพราะไม่ต้องขึ้นบันไดไปยังห้องนอนของตนเอง และสุดท้ายค่ะ สร้างมุมผ่อนคลาย บ้านสำหรับผู้สูงอายุควรมีมุมพักผ่อนหย่อนใจ ที่จะสร้างความผ่อนคลายให้กับชีวิต อาทิ ศาลาริมน้ำ มุมสวนดอกไม้เล็กๆ สนามหญ้า หรือมุมต่างๆภายในบ้าน ควรมีมุมสันทนาการที่เสริมสร้างกิจกรรมสร้างรอยยิ้มและมีเสียงหัวเราะ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนัง ฟังเพลง ออกกำลังกาย หรืออ่านหนังสือ เห็นไหมคะว่าการปรับปรุง เปลี่ยนแปลง และการจัดบ้านใหม่นั้นไม่ใช่เรื่องยาก หรือเรื่องใหญ่ที่ต้องทุ่มทุนสร้าง และใช้เงินเยอะแยะมากมายเลย ตัดสินใจพร้อมลงมือเปลี่ยนแปลงเท่าที่คุณสู้ไหว โดยใช้วิธีจากสาระความรู้ดีๆ ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ เพื่อจัดบ้านสำหรับผู้สูงอายุได้อย่างเหมาะสม เรียนรู้ ปรับเปลี่ยน และนำมาประยุกต์ใช้ เพื่อให้ผู้สูงอายุในครอบครัวของเรา ใช้ชีวิตในบ้านได้อย่างสะดวกปลอดภัย และมีความสุขค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ด้วยความห่วงใยจากเรา สวท.สังขละบุรี